หลังจากที่เราจับฉลากผู้โชคดีไปนะครับ ปรากฏว่าผู้ที่ได้รับรางวัลบัตรเข้าชมแมนยู2ใบนั้นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าขอสละสิทธิ์เนื่องจากว่าไม่สามารถเดินทางมารับบัตรได้ เพราะฉะนั้นเราขอถือโอกาสนี้จับฉลากผู้โชคดีคนใหม่เลยนะครับ
ลุ้นค่ะลุ้นค่ะใครจะได้ไป
ลุ้นนะฮะ ได้มาแล้ว โอ้โห คนนี้เนี่ยพูดถึงครบรอบ 4 ปี VoiceTV ด้วยนะครับ โดยบอกว่าครบรอบ 4 ปีขอให้ VoiceTV เสนอข่าวดีๆ ตลอดไปนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ 08759885 จุดๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะรีบติดต่อกลับไปเลยนะครับอ่ะยืนยันขอปิดหมายเลขนะฮะ อันนี้เป็นข้อความที่ส่งมานะครับ นะฮะถือว่าเป็นผู้โชคดีได้รับบัตรชมการแข่งขันแมนยูกับทีมสิงห์ออสตาในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ครับ
ยินดีด้วยจริงๆค่ะ